โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสุพล สุพโล ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานี เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม ซึ่งพิธีกรรมภาคสาย ทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ใสหยุดนิ่ง ในการที่จะรองรับบุญตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ พร้อมกับวัดพระธรรมกายและประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งการบูชาข้าวพระนั้น กระแสธารแห่งบุญจะไหลเข้าสู่ศูนย์กลางกายของเรา กระแสบุญนี้จะเป็นต้นบุญแห่งความสุข จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยกัลยาณมิตรเดือนเพ็ญ จันทรเสนา และกัลยาณมิตรแพทย์หญิงกรวิภาสุรรัตน์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์คือ กัลยาณมิตรพงศธร พลบัวไข และกัลยาณมิตรจิรนันท์แพนดี ซึ่งทุกกิจกรรมบุญครั้งนี้นะคะ ก็สร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ร่วมงานทุกๆท่านค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญก็ยังได้รับผ้าไตรกฐินกลับไปที่บ้านค่ะ เพื่อนำไปอธิษฐานจิตนะคะ เพื่อตั้งผังสำเร็จราชันปฐพีราชินีที่ดินให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ด้วยค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ธุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะ สาธุค่ะ